เรื่องจริงที่ไม่เคยเปิดเผย มาลัยจากบุคคลสำคัญที่ต้นข้าวสุปรียาซึ้งที่สุดในชีวิต สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้กุ๊กมีเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้หัวใจเราพองโตมาฝากกันค่ะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับน้องต้นข้าวสุปรียา นักร้องลูกทุ่งเสียงดีขวัญใจมหาชน ที่ล่าสุดได้สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆทั่วประเทศ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าทุกการแสดงของน้องต้นข้าว เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้ม และที่สำคัญคือกำลังใจจากแฟนคลับ ที่แสดงออกผ่านมาลัยเงินสด ที่มอบให้กันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแต่ละงานก็มีมาลัยเยอะมากจนกลายเป็นที่พูดถึง แต่สิ่งที่เราเห็นนั้นไม่ใช่แค่ยอดเงินนะคะ แต่คือความรักและความเมตตาที่แฟนคลับมอบให้จริงๆค่ะ เราลองมาดูความคิดเห็นจากแฟนคลับบางส่วนที่ได้ส่งข้อความผ่านโซเชียลมีเดียกันบ้างค่ะ ดูน้องต้นข้าวแล้วมีความสุขมากเลยค่ะ ยิ่งเห็นมาลัยที่แฟนๆมอบให้แล้วชื่นใจแทนเลยค่ะ น้องต้นข้าวเป็นเด็กที่มีความกตัญญูมากค่ะ สมควรแล้วที่จะได้รับความรักและกำลังใจมากมายขนาดนี้ นี่ไม่ใช่แค่มาลัยนะคะ แต่มันคือการสนับสนุนความฝันของเด็กคนหนึ่งเลยค่ะ น้องเก่งมากจริงๆ ฟังแล้วรู้สึกซึ้งใจแทนเลยนะคะ ทุกกำลังใจทุกมาลัยที่ได้รับ ล้วนมาจากความรักและความชื่นชมในความสามารถและความดีงามของน้องต้นข้าวทั้งสิ้น เราขอเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวต่อไปด้วยนะคะ
ทางเราได้รวบรวมคิวงานแสดงของน้องต้นข้าวสุปรียา ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา เท่าที่สามารถหาข้อมูลจากแหล่งข่าวต่างๆ ได้ดังนี้ค่ะ ตารางคิวงานแสดงของน้องต้นข้าวสุปรียา เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สอง กันยายน ศาลหลักเมืองกาญจนบุรี วันที่ สาม กันยายน เอ็ม ที เอ็ม เค Park กาญจนบุรี เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา วันที่ สี่ กันยายน สนามฟุตบอลคิงส์คัพ วันที่ ห้า กันยายน สนามกีฬาหนองแคสระบุรี วันที่ หก กันยายน งานเทศกาลอาหาร พระนครแฟร์ หกสิบแปด เขตบางเขน กรุงเทพ วันที่ เจ็ด กันยายน งานรำลึก สิบสอง ปี สยันสัญญา ที่วัดป่าเลไลวรวิหาร อำเภอเมือง สุพรรณบุรี วันที่ แปด กันยายน งานบุญศาสตร์เดือน สิบ ที่วัดไผ่เหลือง บางบัวทอง นนทบุรี วันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด น้องต้นข้าวพักคิวแสดงตั้งใจสอบ วันที่ สิบสาม กันยายน มี สอง งาน งานแรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที งานบุญครบรอบที่โชคศรีสุขฟาร์ม อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม งานที่ สอง เวลาแสดง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่งานชุมชนจีนแคะห้วยกระบอก อำเภอบ้านโป่ง ราชบุรี วันที่ สิบสี่ กันยายน มี สอง งาน งานแรกเวลาแสดง สิบสอง นาฬิกา ที่ศาลาแดงบางแค กรุงเทพ งานที่ สอง เวลาแสดง สิบแปด นาฬิกา ที่วงเวียนโพหัก อำเภอบางแพ ราชบุรี วันที่ สิบห้า กันยายน น้องต้นข้าวได้เข้าไปพบผู้ใหญ่ โดยโพสต์ว่า หนูต้องขอขอบพระคุณบริษัท อาร์ เอ็ม เอส Studio and Multimedia ที่เมตตาและเอ็นดูหนู หนูทำทุกอย่างให้ถูกต้องที่สุดค่ะ และวันที่ สิบห้า กันยายน เป็นพิธีรับเกียรติบัตร การได้รับคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น จัดโดยสมาคมคนของแผ่นดิน ร่วมกับสถานศึกษาในเครือไทเทค โดยน้องต้นข้าว ได้โพสต์ขอขอบพระคุณโอกาสที่มอบให้หนูในครั้งนี้ค่ะ วันที่ สิบหก กันยายน งานทิ้งกระจาดเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี วันที่ สิบเจ็ด กันยายน งานนมัสการถ้ำฤาษีเขางู อำเภอเมือง ราชบุรี วันที่ สิบเก้า กันยายน ที่วัดทวีพูนรังสรรค์ อำเภอองครักษ์ นครนายก วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน อำเภอบ้านโป่ง ราชบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน มี สาม งาน เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มินิคอนเสิร์ตโดยสมาคมสื่อมวลชนจังหวัดกาญจนบุรี at ห้องประชุมบุษราคัม องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เวลา สิบแปด นาฬิกา งานส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกาญจนบุรี at ลานโปรโมชั่น ชั้นหนึ่ง หน้า เค เอฟ ซี โรบินสันไลฟ์สไตล์ กาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน งานบำเพ็ญกุศลคล้ายวันมรณภาพ และปิดทองรูปหล่อ หลวงพ่อรุ่ง หลวงพ่อหยัด วัดท่ากระบือ ตำบลบางยาง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด น้องไม่ได้ลงคิวงาน วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน มี สอง งาน เวลา สิบหก นาฬิกา งานคอนเสิร์ตคลายเครียดเพื่อการกุศล โดยสมาคมคนพิการ ปทุมธานี at โดมอเนกประสงค์ วัดแสงสรร ตำบลคลองสอง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา งานบุญ ศาสตร์เดียบสิบ ที่วัดโบสถ์ดอนพรม ตำบลบางกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี
วันนี้จะขออธิบายเรื่องการเสียภาษีของน้องต้นข้าวสุปรียา เพื่อให้แฟนคลับคลายความกังวลและเข้าใจได้อย่างชัดเจนนะคะ การเสียภาษีของน้องต้นข้าวสุปรียา แฟนคลับหลายคนอาจเป็นห่วงว่ารายได้ที่น้องต้นข้าวได้รับจากมาลัยและงานแสดง จะถูกนำไปใช้อย่างไร และจะต้องเสียภาษีหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติที่นักร้องทุกคนต้องจัดการค่ะ หนึ่ง รายได้จากมาลัยและค่าตัวคือรายได้ที่ต้องเสียภาษี เงินที่ได้จากมาลัย ถือเป็นเงินที่แฟนคลับมอบให้ด้วยความเสน่หาและความชื่นชอบ ซึ่งทางกฎหมายถือเป็นเงินได้พึงประเมินประเภทหนึ่งที่ต้องนำไปคำนวณ เพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดารายปี ค่าตัวจากการแสดงเป็นรายได้หลักของศิลปินที่ต้องนำไปรวมคำนวณภาษีด้วยเช่นกัน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินที่ได้จากมาลัยหรือค่าตัวจากการแสดง น้องต้นข้าวจะต้องนำรายได้เหล่านี้ไปรวมกันเพื่อคำนวณ และยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาประจำปี สอง การเสียภาษีที่ถูกต้องตามกฎหมาย ยื่นภาษีปีละสองครั้ง ภาษีครึ่งปี พงดเก้าสิบสี่ ต้องยื่นและชำระภาษีภายในเดือนกันยายนของทุกปีสำหรับรายได้ที่ได้รับในช่วงครึ่งปีแรก มกราคมถึงมิถุนายน ภาษีสิ้นปี พงดเก้าสิบ ต้องยื่นและชำระภาษีภายในเดือนมีนาคมของปีถัดไปสำหรับรายได้ที่ได้รับตลอดทั้งปี มกราคมถึงธันวาคม การหักค่าใช้จ่าย หากตามจริง น้องต้นข้าวสามารถรวบรวมค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน เช่น ค่าเดินทาง ค่าแต่งหน้าทำผม ค่าเสื้อผ้าชุดการแสดง มาหักเป็นค่าใช้จ่ายในการคำนวณภาษีได้ หักแบบเหมา หากไม่สะดวกที่จะเก็บรวบรวมหลักฐานค่าใช้จ่ายทั้งหมด กฎหมายก็อนุญาตให้สามารถหักค่าใช้จ่ายแบบเหมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ แต่สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาท การหักค่าลดหย่อน นอกจากค่าใช้จ่ายแล้ว ยังมีสิทธิ์หักค่าลดหย่อนส่วนตัว และอื่นๆตามที่กฎหมายกำหนดเช่น ค่าลดหย่อนส่วนตัว เบี้ยประกันชีวิต กองทุนรวมเพื่อการออม เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ เป็นต้น ดังนั้นแฟนคลับสบายใจได้เลยว่า รายได้ที่มอบให้น้องต้นข้าว จะถูกจัดการอย่างเป็นระบบ และถูกต้องตามกฎหมายอย่างแน่นอนครับ การสนับสนุนของทุกคนจึงมีส่วนช่วยให้น้องต้นข้าว มีอาชีพที่มั่นคงและเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไป สุดท้ายนี้ กุ๊กขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวสุปรียานะคะ ขอให้น้องเติบโตในเส้นทางที่เลือกอย่างแข็งแรงและมั่นคง ขอบคุณที่สร้างความสุขให้กับพวกเรา และขอให้กำลังใจจากแฟนคลับเป็นพลังให้น้องก้าวเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ และสำหรับวันนี้กุ๊กขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจดีๆให้คนที่เรารักกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ